ออกรถเดือนนี้โปรดีๆมีให้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจองร้อยเดียวผ่อนปีหน้าค่อยเริ่มงวดแรกกันใหม่จองแค่หนึ่งร้อยบาทพร้อมรับรถและจัดส่งให้ทั่วประเทศตัวนี้นะฮะเราไปกันไวเลยก็แล้วกันนะครับเพราะมันเป็นตัวรถที่หลายท่านเนี่ยมีการสอบถามแล้วก็หากันแบบนี้เยอะแต่ถ้าเกิดอย่างป้ายแดงมือหนึ่งตอนนี้คือรถมันต้องรอและมันไม่มีรถเลยเพราะนั้นนะฮะอยู่ที่ในกรุงเทพหนองจอกมีนบุรีอยู่คันหนึ่งเป็นมือสองมือหนึ่งไม่ไหวดูมือสองเป็นทางเลือกราคาสบายกระเป๋าผ่อนอยู่เดือนละหมื่นหนึ่ง warranty ศูนย์เหลือรับประกันโครงสร้างรับประกันหลังการขายและออกรถในเดือนนี้ดูคลิปนี้มาฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลยทันทีนะฮะตัวนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับ สองจุดสี่ Entry Cab PRERUNNER ตัวสูง warranty ศูนย์ ห้า ปี หนึ่งแสนโลเหลือเต็มๆคันนี้ไม่หมื่นหนึ่งนะฮะรถสวยสภาพเดิมคัดเกรด A นะครับเพราะนั้นเนี่ยโครงสร้างตัวรถมั่นใจในการเลือกซื้อที่ปฏิพัฒน์ได้เลยเรามีประสบการณ์เรามี skill เราเอาความเชี่ยวชาญมาพัฒนาในปัจจุบันเพื่อให้กับผู้บริโภคหรือว่าคุณลูกค้าได้เห็นถึงคุณภาพและก็ศักยภาพของสินค้าได้ดึงออกมามากที่สุดนะฮะมาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงครับความแตกต่างสำหรับตัวนี้กับตัวโฉม J ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าตัวปัจจัยหลักเลยก็คือจะเป็นตัวระบบหัวฉีด Direct Injection แบบ ไอ อาร์ ตัวนี้ สอง จี ดี ฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร กับเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดนะครับเครื่องไม่มีหลวมหม้อน้ำไม่มีโก่งนะฮะไส้นงไส้ในท่อทุกอย่างคือเดิมนะครับปั๊มระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะของเหลวทุกอย่างเรามีการดูแลให้น้ำมันเบรกน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเครื่องนะครับที่ฉีดน้ำฟงน้ำฝนนะฮะน้ำมันกงน้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้มีการเช็คตรวจสอบให้ทั้งหมดก่อนที่จะมีการส่งมอบไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวฟรีนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเช็คระบบไฟฟรีตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรีและฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแต่ต้องออกรถในเดือนนี้เท่านั้นนะครับผ่อนอยู่เดือนละหมื่นหนึ่งรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ต้องดาวเครดิตดีฟรีดาวได้เลยไม่ว่าคุณจะรับเป็นเงินสดหรือว่าผ่านบัญชีธนาคาร จะแบบไหนก็ตามแต่ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดเครดิตทุกอย่างจบภายในวันเดียวแน่นอนและอนุมัติไวสุดภายในครึ่งวันนะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะเรามีไฟแนนซ์วิ่งฝากเซ็นทำธุรกรรมไม่ถึงหน้าบ้านไม่มีค่าดำเนินการแม้แต่บาทเดียวเช่นเดียวกันนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเราเราพามาดูตัวรถมันไม่พอมันต้องมีการอำนวยความสุขสบายและก็เกื้อหนุนให้กับคนที่จะซื้อรถในแต่ละรุ่นนั้นๆตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นลูกค้าลูกค้าต่างจังหวัดนะครับอันเชื่อได้เลยว่าแบบนี้ลูกค้าต่างจังหวัดอะมีดูไว้เยอะไม่ว่าจะอยู่ในโซนนนทบุรีสมุทรปราการนะครับหรือว่าสมุทรสาครแถบแบบไหนก็แล้วแต่หรือว่าอาจจะเป็นจังหวัดที่ไกลกว่านั้นแต่ถ้าเกิดลองดูไว้อยากได้เพิ่มอีกคันหนึ่งหรืออยากได้ออกเป็นคันแรกสักคันหนึ่งแต่อย่างที่อันได้มีการตั้งโจทย์ไปมือหนึ่งไม่ไหว มือสองสภาพดีๆมือสองสภาพน้องป้ายแดงที่ร้านเรามีนะครับสีด้านข้างนะฮะสวยเดิมนะครับเป็นสีบางไม่มีเศษสะเก็ดหินกระเด็นใส่คือต้องเข้าใจก่อนว่ารถเนี่ยการใช้งานมันน้อยเพราะนั้นตัวนี้มันก็คือน้องๆป้ายแดงดีๆคันหนึ่งนี่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดเราเทียบในเรื่องตัวความคุ้มค่าราคาถูกกว่ากันเยอะประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะฮะและอีกหนึ่งจุดคุ้มค่านั่นคือสำหรับคนที่ไม่มีความประสงค์อยากจะดาวอยากเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นอยากเก็บเงินไว้ใช้ธุรกิจอย่างอื่นเพราะนั้นตรงนี้ฟรีดาวได้นะครับล้อนะฮะ เป็นโซนสีเดียวกับตัวรถพะบงพระเบรกนะครับพวกนี้มีการดูแลให้ช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างมีการ service ให้แล้วก็ยางติดรถมาเนี่ยจะเป็นโยโกฮาม่าแบบนี้คาลิปปงคาลิปเปอร์นะครับสนิมไม่มีนะถ้าเกิดรถมันใช้เยอะพวกจงพวกจานป่าเนี่ยสนิมขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัวภาษีพรบดำเนินการให้เสา เอ เดิมเสาท้ายเดิมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างบันไดข้างมีมาให้ครบทั้งหมดนะฮะคือการดูแลรักษาเนี่ยการ service การ maintenance สำหรับรถในค่ายโตต้าเนี่ยคือมันง่ายในทั่วประเทศไทยเนี่ยทุกจังหวัดมีอะไรโตต้าขายอยู่แล้วแต่อย่างที่ไม่มีการเรียนให้ทราบนะฮะอย่างบางคนอยากจะได้ตารางศูนย์กลับมาให้อยู่เหมือนของเดิมตั้งแต่ณตอนแรกสามารถทำได้ทันทีและตรงนี้เรา clearance ให้ทั้งหมดเหมือนกันนะครับคราวนี้จะให้ดูตัวด้านในนิดนึงฮะคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านตัวนี้มันจะเป็นแคปตัวสูงนะเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสองล้อแคปเปิดได้เก้าสิบองศานะครับตัวคอนโซลหน้าก็จะมีแอร์แบ็กสามใบจอ touch screen ขนาดแปดนิ้ว Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็พวงมาลัย multi นี่คือการเปลี่ยนแปลงของตัวแคปตัวสูงนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าพวงมาลัยปกติมันจะเป็น multi เฉพาะฝั่งทางด้านขวาซ้ายมือแต่ตัวนี้ก็จะมีฝั่งทางด้านขวามือด้วยเพราะฉะนั้นแสดงเท่ากับว่าตัวนี้จอกลางมันจะเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี แบบจอสีนะฮะแล้วก็ไว้ควบคุมการตั้งค่าการปรับค่าน้ำมันตัวปุ่ม Eco Mode ตัวปุ่ม Power Mode นะครับส่วนเบาะก็จะเป็นในสไตล์ของผ้าลายสวยแล้วก็เดินด้ายด้วยสีขาวนะฮะใช้งานได้เปิดใช้งานได้จริงๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยอยากจะให้เห็นในเรื่องของตัวสภาพให้ได้มากที่สุดเราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเราไม่ต้องพูดอะไรกันยาวแต่เราเอาความรวบรวมอยู่ในวงเดียวมาใส่และครอบไว้ในกับตัวรถคันนี้มันจะชัดเจนในการดูแน่นอนฮะตัวนี้ออกรถในเดือนนี้นะครับโปรโมชั่นเฟี้ยวจัดนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ควรพลาดเป็นอันขาดเราอาจจะกล้าพูดได้เลยว่าเป็นโปรที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาในปัจจุบันตอนนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างการจองรถเนี่ยเราตัดปัญหาตรงนี้ทิ้งไปได้เลยเพราะว่าอย่างตัวนี้ดูคลิปนี้มาจองแค่ร้อยเดียวแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคุณลูกค้ามีเอกสารที่ครบพร้อมจัดไฟแนนซ์เลยไม่ว่าจะเป็นในต่างจังหวัดหรือว่ามาเซ็นไฟแนนซ์ที่ร้าน เราให้ฟรีจองเรายังทำได้เลยนะครับ เพราะนั้นขึ้นอยู่คุณลูกค้าเองด้วยในอีกหนึ่งกรณีนะฮะด้านท้ายเดิม ไฟท้ายให้ตัวท็อปมาเลยนะครับ เป็น แอล อี ดี ไฟเบรกแล้วก็ไฟเบรกดวงสามก็จะเป็นตัวหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกัน แต่กล้องมองหลังเนี่ยสำหรับตัว Entry คือยังไม่ได้มีการใส่มาให้ กันชงทนกันชงท้ายนะครับ มีมาให้ครบทั้งหมด นี่ต้องเป็น standard ต้องเป็นแบบนี้นะฮะบางที่ในต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันก็ตรงที่ว่า บางที่ถ้าเกิดอยากได้กันชนต้องซื้อเพิ่ม บางที่ถ้าเกิดอยากทำส่วนลดต้องเอากันชนออก แบบนี้มันก็มีนะฮะเพราะนั้นในแต่ละโชว์รูมเนี่ยไม่ได้มีความที่คล้ายคลึงกันอยู่แล้วแน่นอน แต่ถ้าเกิดยังเป็นมือสองแบบนี้มันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่งบน้อย อยากจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นหนึ่งกับดอกเบี้ยถูกๆ กับดอกเบี้ยดีๆนะฮะหลายคนอาจจะมองว่ามือสองดอกเบี้ยแพง แต่ตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกครับรถมันก็เป็นสภาพน้องๆป้ายแดง เพราะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันก็ต้องเทียบเคียงกับป้ายแดงให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดยังปกติมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะสี่บาทกว่าถึงห้าบาทถูกต้องใช่ไหมครับ แต่สำหรับอย่างแบบนี้นี่คือความคุ้มค่าที่เราสามารถจับต้องและเป็นเจ้าของมันได้ง่าย และออกได้จริงไม่เคยมีการขายฝันนะฮะตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาตั้งขายนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจน ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้และออกรถในเดือนนี้ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ในปีแรกตรงนี้ครับ เราซื้อเพื่อความสบายใจ แต่เราไม่ได้ให้ตัวประกันที่มันเป็นรองมากกว่านั้น เพราะนั้นตรงนี้เราเลยแถมเป็นตัวประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทันทีนะครับ ส่วนถ้าเกิดในปีถัดไปคุณลูกค้าอาจจะบอกว่าการใช้งานมันอาจจะไม่ได้เยอะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ขับขี่ทุกวันมาก แต่ก็อยากมีประกันไว้ติดรถ เราค่อยมาเลือกเป็นตัวชั้นสอง หรือว่าสองบวกก็ได้ อันพูดถูกถูกต้องใช่ไหมครับ ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นตรงไหนเพิ่มเติมยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ แต่มันยังไม่จบนะฮะ จองแค่หนึ่งร้อยบาท ฟรีน้ำมันอีกเต็มถัง แล้วก็สำหรับตัวดอกเบี้ยนะฮะ เริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี เช็คระบบไฟฟรี ตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรี แล้วก็มีการรับประกันโครงสร้าง มีการรับประกันหลังการขาย ไม่แท้ไม่มีการกลับไม่มีการกอ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งกับจองร้อยเดียวออกรถศูนย์บาท ออกในเดือนนี้ไปผ่อนปีหน้า เพราะนั้นโปรนี้คือเฟี้ยวจัดอยู่แล้ว ไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะ สนใจโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ บอกว่าดูคลิปแบบมา จบในตอนที่โทรมาแน่นอน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ